เราก็จะทำการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ทั้งหมด 2 ครั้งใช่ไหมคะ แต่พอเรา กดยืนยันรหัสผ่านที่เราจะรีเซ็ตไปใหม่เนี่ย ทางระบบนะคะก็แจ้งกลับมาว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใส่นะคะไม่ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีเพื่อนๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์นะคะในช่องแม่แอมกันเยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับปัญหาที่เจอนะคะในการเข้าสู่ระบบนะคะของแอปพลิเคชันนะคะ DLT Smart Queue นะ ซึ่งแอปพลิเคชันนะคะ DLT Smart Queue นะคะ ก็เป็นแอปนะคะที่ใช้สำหรับเข้าจองคิวนะคะ เพื่อเข้ารับบริการนะคะในสำนักงานขนส่งนะคะ เช่นถ้าเราต้องการจองคิวนะคะทำใบขับขี่ใหม่ หรือว่าการจองคิวนะคะเพื่อเข้าต่อใบขับขี่นะคะในสำนักงานขนส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ออกมานะคะ ซึ่งปัญหาที่เจอที่เพื่อนๆเจอตอนนี้กันแล้วมีการคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหาเดียวกันเลยนะคะ ก็คือในกรณีที่เริ่มแรกนะคะ ถ้าเราจะเข้าสู่ระบบของ แอปพลิเคชัน DLT Smart Queue เนี่ยเราก็ได้มีการลงทะเบียนไว้แล้วใช่ไหมคะ โดยปกติเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะคะจะกลับเข้ามาสู่ระบบในแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue อีกทีหนึ่งเนี่ยจะต้องมีการเข้าสู่ระบบใหม่ทุกครั้งใช่ไหมคะ เมื่อ ทิ้งเวลานานๆไปเพื่อนๆก็ลืมนะคะว่ารหัสผ่านเนี่ยคืออะไร โดยปกติเมื่อเราเข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue เนี่ยเราจะต้องกรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกเนาะ แล้วก็แถวที่2เนี่ย เราก็จะเป็นในส่วนของรหัสผ่านใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านนะคะ เราต้องการที่จะรีเซ็ตนะคะ password ใหม่เนาะ เราก็ต้องกดไปที่เมนูนะคะ ลืมรหัสผ่านนะคะ หรือว่า forget password นะคะ ที่โดยที่เราก็จะต้องใส่เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็ต้องกรอกวันเดือนปีเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้พอกรอกวันเดือนปีเกิดใหม่เสร็จเนี่ยเราก็จะทำการรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ทั้งหมด 2 ครั้งใช่ไหมคะ แต่พอเรา กดยืนยันรหัสผ่านที่เราจะรีเซ็ตไปใหม่เนี่ย ทางระบบนะคะก็แจ้งกลับมาว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใส่นะคะไม่ถูกต้องนะคะ ซึ่งตอนนี้ปัญหาที่เพื่อนๆเจออันนี้คือเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งแม่แอมนะคะ ก็ได้มีการโทรไปสอบถามข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะคะกับ ของกรมการขนส่งทางบกโดยตรงเลยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะให้ข้อมูลกลับมาที่ดีมากๆเลยนะคะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการแจ้งกลับมานะคะว่าถ้าหากเราเจอปัญหานี้นะคะ ให้โทรไปหาเจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรงเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยรีเซ็ตนะคะ รหัสผ่านใหม่ให้ แล้วก็รีเซ็ตข้อมูลใหม่ทั้งหมดให้เราได้เลยนะคะ โดยเบอร์โทรศัพท์นะคะที่แม่แอมได้โทรเข้าไปที่กรมการขนส่งครั้งแรกเนี่ยแม่แอมก็ได้โทรไปที่สายด่วนนะคะ 1584 นะ แต่พอเราโทรเข้าไปที่ 1584 เนี่ยเหมือนสายด่วน 1584 เนี่ยเขาก็เป็นหน้าด่านนะคะ เป็นรับไว้รับเรื่องไว้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะว่าเราต้องการที่จะรีเซ็ตข้อมูลนะคะของเราในแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ในสาย 1584 เนี่ยเขาก็จะโอนนะคะสายของเราเนี่ยไปยังเจ้าหน้าที่ที่ ดูแลระบบในส่วนของเรื่องแอปพลิเคชัน ตรงนี้อีกทีหนึ่งทีนี้แม่แอมก็ได้มีการสอบถามกับเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยนะคะว่าถ้าหากเราเจอปัญหานี้อีกเนี่ยในกรณีที่ต้องการให้เจ้าหน้าที่รีเซ็ตเนี่ยเราสามารถโทร สายตรงโดยที่ไม่ต้องผ่าน 1584 เพื่อที่จะ มาถึงกับเจ้าหน้าที่ที่แก้ไขข้อมูลได้โดยตรงได้หรือเปล่า ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการแจ้งกลับมาว่าให้แนะนำนะคะว่าให้โทรเข้าไปที่เบอร์นะคะ 02 นะคะ 271 นะคะ 8888 นะคะ แล้วก็ต่อไปที่ 9304 นะคะ ซึ่งเบอร์นี้นะคะก็จะเป็นเบอร์ที่ เจอกับเจ้าหน้าที่นะคะที่จะ ช่วยเรานะคะในเรื่องของการแก้ไขข้อมูลแล้วก็รีเซ็ต password ใหม่นะคะในแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ให้เราโดยตรงได้เลยนะคะ ซึ่งการรอสายเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีนะคะ โดยที่เจ้าหน้าที่นะคะให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคะ ยินดีที่จะช่วยเหลือเรา ที่ติดปัญหาเรื่องนี้ได้เลยนะคะ ก็โดยสรุปนะคะวันนี้แม่แอมก็ได้นำนะคะปัญหานะคะที่เพื่อนๆนะคะเจอกันมานะคะ ก็คือการที่เรา reset password ในแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวเลยค่ะ ต้องโทรไปให้เจ้าหน้าที่นะคะของกรมการขนส่งนะคะที่เบอร์นะคะ 02-271-8888 นะคะ แล้วก็ต่อ 9304 นะคะ โทรไปนะคะ แจ้งให้เจ้าหน้าที่นะคะ ช่วย reset password ให้เราใหม่นะคะ แก้ไขข้อมูลให้เราได้ เจ้าหน้าที่ก็ยินดีจะช่วยเราเต็มที่เลยนะคะ ก็ มีวิธีนี้วิธีเดียวเลยนะคะที่ เราจะสามารถเข้าสู่ระบบแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ในกรณีที่เราเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแก้ไขปัญหาอีกทีหนึ่งเนาะ โดยคลิปนี้นะคะแม่แอมก่อนที่จะนำมาแชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันเนี่ยแม่แอมก็ได้มีการโทรไปสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่มาแล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่แอมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ